สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับการอัพ patch นะครับของวันที่ 22 นะของวันที่ 22 นะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย จริงๆแล้ววันนี้เขาจะอัพ patch 200 นะครับ ซึ่งใครที่ได้อ่านหน้าเพจนะครับ จะรู้ว่าวันนี้คือการอัพ patch 200 ใช่ไหมแต่ว่าเขาประกาศมาใหม่เนาะเขาบอกว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยมีความจำเป็นต้องขอเลื่อนการอัปเดต Max Level 200 จากกำหนดการเดิมที่มีการอัปเดตในวันนี้ออกไปก่อน เพื่อทดสอบการทำงานของระบบให้สมบูรณ์มากที่สุด และเตรียมความพร้อมในการรองรับ dungeon ใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาภายในอนาคตสำหรับการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ ต้องติดตามหน้าแฟนเพจเนาะเขาว่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งน่าเสียดายนะเพราะว่าแอดอุตส่าห์รอ บอกตรงว่าอุตส่าห์รอเลยนะครับ รอ patch 200 นะแต่ไม่อัพนะ รู้สึกเสียดายมากนะ จริงๆ รอทำข้อมูลเยอะมากนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูกันก่อนว่าเขาอัพแรงบ้างเนาะอย่างแรกที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เป็นการคูณ EXP ครับนะ คูณเหมือนเดิมแล้วก็มีคูณ drop เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นคูณ 100%นะครับ จากวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 ก็ 1 อาทิตย์นะครับ หมดวันที่ 28 ตอนเที่ยงคืนนะครับ ตอนเที่ยงคืน หมดที่ 28 ตอนเที่ยงคืนนะครับ ดูจากเวลาก็คือ หมดวันพุธเลยนะครับ วันพุธคือวันสุดท้ายเนาะ วันพุธหน้านะ โอเคนะครับ ทีนี้เราไปดูต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นกิจกรรม candy นะครับเป็นกิจกรรม candy เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับว่าเขาจะแจกลูกอม candy นะครับ มาในจดหมายนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่รับนะครับ มันจะหายไปนะ ถ้าคุณไม่รับมันจะหายไป เขาจะส่งมาตอนบ่าย 3นะครับ ถ้าคุณไม่รับเที่ยงคืนนะครับ มันหายนะ มันจะหายไป แต่ถ้าว่ารับจากจดหมายแล้วก็คือจะอยู่ในตัวได้ สามารถเก็บไว้ได้เนาะ ซึ่งแจกแยกตัวละครนะครับ แจกแยกตัวละครก็รับได้ทุกตัวเลยนะครับ ของใส่เนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นให้แลกเป็นชุดซิกเมตัลเช่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นซิกเช่าเนาะ เป็นOM 3แล้วก็เป็น crit damage 20เนาะสำหรับอาวุธข้างเดียว ถ้าเป็นอาวุธ 2 ข้างจะเป็น crit damage 40 นะครับ Extreme Upgrade 3ขั้นนะครับ บวก 15 นะ บวก 15โตก็คืออันนี้เนี่ยแอดว่าถ้าใครจะทำตีบวกตอนนี้ก็น่าจะทำได้เนาะ เพราะว่าเอาบวก 15 ไปตีให้แตกก็ได้เนาะ ระยะเวลา 5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รองเท้าเนาะ เป็นรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ M3 นะ แยกเป็นของสายเวทแล้วก็สายกายภาพเนาะ เป็น MG M7 นะครับ กับสอด M7 เลือด 140 นะครับ Extreme 3 นะ อยู่ได้ 5 ชั่วโมง ก็สำหรับใครที่ ของยังไม่เยอะมากเนาะเอาไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ อ่ะกิจกรรมต่อไปนะครับกิจกรรมต่อไปมันเป็น เติมเงินผ่านเว็บไซต์ นะครับเติมเงินผ่านเว็บไซต์ โปรโมชั่นพิเศษเมื่อเติมเงินผ่านบัตรใดก็ได้ทางหน้าเว็บไซต์นะครับด้วยบัตรราคา300 500 1,000 บาท ในช่วงโปรโมชั่นรับไอเทมเพิ่มฟรีนะครับไปเลยตั้งแต่วันนี้ ก็คือวันที่22นะครับจนถึงวันที่31ก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ เพิ่มจนถึงสิ้นเดือน ก็หลายวันอยู่นะ ทีนี้ เราไปดูรายละเอียดมันก่อนนะครับ รายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าเติม Forge Gem ผ่านเว็บไซต์เนาะด้วยราคาบัตรเนี่ย300 500 1,000นะครับ ช่องทางที่ร่วมรายการก็คือมีบัตรเติมเงิน Xcash นะครับบัตรเติมเงิน Xcash เนาะ และ Bit Line Pay บัตรเติมเงินสด AS นะครับ MPay แล้วก็ True Money นะครับ True Money Wallet Laser Go นะครับบัตร เครดิตเดบิตก็ได้นะครับ QR Code พร้อมเพย์ก็ได้นะครับ ไอเทมจะถูกส่งเข้า ซองจดหมายนะครับไอเทมส่งเข้าซองจดหมายหน้า รู้สึกน่าจะเป็นอันที่2นะครับน่าจะเป็นหมวดที่2นะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการเติม ได้อะไรมั่งเรามาดูกันก่อนนะครับ อันนี้เป็น ยากันตายนะยาเมลดิกนะครับ อันนี้ Core Enchant High นะครับ Core Enchant High เนาะ อันนี้เป็นที่สุ่ม อะไรนะที่สุ่มที่ซ่อมอาวุธอะ ที่ซ่อมของอะนะครับ อันนี้เนาะ ก็ใครจะเติมก็ตามนี้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยเติมนะครับยังไม่เคยเติมผ่าน หน้าเว็บเนาะ ก็คือง่ายๆแหละคุณจะต้องเข้ามาในเว็บ CabalMobile ก่อนนะครับแล้วก็ เตรียมบัตรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะที่แอดอ่านไปเมื่อกี้นะครับ นะราคาเนี่ยมันก็ตั้งแต่300 500 1,000เนาะ300 500 1,000แล้วก็ เข้ามาที่ลิงก์อันนี้เดี๋ยวลิงก์อันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะแปะไว้ให้ใต้ คลิปนะครับเดี๋ยวไปดูกันใต้คลิปได้เนาะเนี่ยแล้วก็พอเข้ามามันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ พอเข้ามาเป็นหน้าอย่างนี้เนาะเราก็ล็อกอินเข้าไปก่อนนะตรงนี้เนี่ยเราสามารถกรอก UID ที่อยู่ใน ตัวเกมเราได้นะครับแล้วก็ Copy มาแล้วก็มากรอกเนาะ แล้วก็เราก็เลือกเป็น CabalMobile CabalMobile นะดูให้ดีนะครับ พอเลือกเป็น CabalMobile ปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้เนาะทีนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะเติมอะไรเนี่ย มีทั้ง X Cash มีอะไรพวกเนี้ยแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าดูด้วยนะ ว่า ตรงไหนที่เขาเข้าร่วมรายการนะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีนะมันมี X Cash นะครับ Rabbit Line Pay นะครับ Shopee Pay บัตรเงินสด S นะครับแล้วก็ MPay บัตรเงินสด True Money นะครับ True Money Wallet Laser Go นะครับแล้วก็บัตรเครดิตเดบิตนะทุกธนาคารที่ออกในประเทศไทยนะครับ QR Code พร้อมเพย์ นะแค่นี้นะครับแล้วก็เลือกที่เราจะเติมไปเนาะ ทีนี้ก็จบนะครับ แล้วก็ตอนเติมไปเนี่ยมัน เขาบอกว่ากรุณาตรวจสอบนะความถูกต้องของเกมและชื่อตัวละครที่ต้องการเติม Force Gem ก่อนดำเนินการทุกครั้ง นะครับ พอมันถามอย่างเงี้ยเราก็กดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็กดยืนยันมันก็จบนะครับ โอเคทีนี้ไปต่อกัน สิ่งที่อัพเข้ามาใหม่เป็นอย่างสุดท้ายเนาะมันจะเป็น costume อาวุธนะครับเป็น costume อาวุธเนาะ เซต Demon Bone นะครับ รูปตามนี้นะคือแอด ไม่ได้เข้าเกมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ถาวรเหมือนเดิมนะครับแลกเปลี่ยนได้ นะ290 Force Gem โอเคครับก็ อัพ patch เนาะวันนี้วันที่22นะครับกพ64ก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับ patch 200ก็ยังไม่เข้าใครรอกันอยู่ก็ต้องรอต่อเนาะ ซึ่ง แอดว่ายังมีคนเวลไม่ตันอีกเยอะนะครับก็รีวิวกันหน่อยแล้วกันแอดเองก็ยังไม่ตันเนาะยังขาดอีก2เวลนะครับ เดี๋ยว ถ้าสัปดาห์หน้า patch 200เข้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดจะรีบมาทำข้อมูลได้เลยเพราะว่า patch 200เนี่ยมีอะไรต้องพูดอีกเยอะมากนะครับ โอเค ถ้าใครสงสัยอะไรก็ทักแชทมาถามแอดในเพจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับส่วนใครอยากเข้ากลุ่มอะไรเนี่ย แน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับลิงก์เต็มเลยนะใต้คลิปเนี่ยมีทั้งกลุ่มพูดคุยปกติแล้วก็กลุ่ม ซื้อขายนะครับเป็นกลุ่มของ Facebook นะครับ โอเคครับวันนี้มีเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายครับทุกคน